สอนการใช้งานตู้เซฟ president นะครับ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนแผงวงจรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มาดูการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรากดดอกจันนะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่1 2 3 4นะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ พอไฟเขียวก็สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนรหัสนะครับ เรามากดข้างในนะครับ ปุ่มรีเซ็ตตัวนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ โอเค มันก็จะมีไฟขึ้นสีเขียวนะครับ จากนั้นเราก็เข้ารหัสที่เราต้องการนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องกดดอกจันก่อน แล้วเข้ารหัสที่เราต้องการ ตัวนี้ผมจะตั้งไว้1 2 3 4 5 6 จากนั้นยืนยันสี่เหลี่ยม แค่นั้นเองครับ ตอนนี้เรามาลองทุกอย่างต้องกดดอกจันก่อนนะครับ ขึ้นไฟสีแดงใส่รหัส นะครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ พอไฟเขียวก็เปิดได้ เท่านั้นแหละครับ นี่ก็คือช่องใส่ถ่านนะครับ ก็แนะนำก็เปลี่ยนทุก1 ปีนะครับ ตัวนี้ฮะจะแน่นหน่อย นี่ฮะ นี่ฮะช่องใส่ถ่าน นะครับ ใช้ 2A 4 ก้อนนะครับ
สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Sharp Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะ ลืมรหัส กุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะ ทั้งระบบหมุน ระบบดิจิตอลนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะ ข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0897885858 ครับ หรือทางไลน์ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน